นี่มันไม่ใช่แค่เทคโนโลยีแต่เป็นไลฟ์สไตล์ใหม่ของเกมเมอร์ไทยค่ะ ตอนนี้ True จับมือกับ Cloud Gaming ระดับโลกอย่าง GeForce Now นะคะ ที่มีเกมให้เล่นมากกว่า 2,100 เกม ที่สำคัญเนี่ยมีเน็ตเลนพิเศษที่เกิดมาเพื่อชาวเกมเมอร์โดยเฉพาะค่ะ
ตัว GeForce Now อะครับต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีสำหรับเกมเมอร์อย่างเราเลย เพราะว่ามันจะทำให้เราสามารถเล่นเกมผ่าน Cloud Gaming ซึ่งตัว Cloud Gaming เนี่ยทำให้เราเล่นเกมแบบกราฟิกเดือดๆพวกเกม Triple A แพงๆที่แบบต้องใช้สเปคสูงๆได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ราคาแพงเลย True dtac 5G เนี่ยมีในส่วนของเทคโนโลยีที่เรียกว่าเลนพิเศษ เลนพิเศษจะทำให้มันลื่นขึ้นไปอีก จากที่ลองมาเมื่อกี้ต้องบอกว่าลื่นกว่าคอมที่บ้านผมอีก ราคามันไม่แรงมันเล่นเกมแพงๆได้เลยอะ
ต้องบอกว่าวันนี้ True เรามีพันธมิตรทั้ง
อย่าลืมลอง
global แล้วก็ local ที่เป็นบริษัทเกมชั้นนำนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีสินค้าและบริการครบสำหรับการตอบทุกโจทย์ ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจมือถือ แพ็กเกจเน็ตบ้าน รวมถึงเว็บไซต์ในการเติมเกมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถมั่นใจได้ว่าไม่ว่าลูกค้าเราอยากจะเล่นเกม อยากจะเติมเกม เรามีสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์ครับผม
ใครที่อยากเล่นเกม AAA บน Cloud Gaming ระดับโลกพิเศษกับ True ที่แรกนะคะ ทั้งแพ็คเสริมมือถือแล้วก็เน็ตบ้านเนี่ยเพียง 999 บาท แพ็กเกจดีขนาดนี้ต้องรีบจัดแล้วป่ะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะเดี๋ยวทิพจะวางลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ค่ะ